สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเซลฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้เซลฝ้ายมีปล่อยรถ1คันเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะเซลฝ้ายจะมาแนะนำนะคะ แล้วก็พามาให้ดูตัวรถรุ่นหนึ่งค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีเช่นเดิมค่ะ หลังเซลฝ้ายนะคะ เป็นรุ่น Space Cab S นะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะ รุ่นนี้เกรด S นะคะ จะมี2สีด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเซลฝ้ายพาไปดูด้านในรถแล้วก็ด้านนอกรถกันค่ะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบ2ชั้นแบบนี้นะคะ เป็นสี เทาดำนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ เป็น Isuzu นะคะ สีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหน้าค่ะ ตรงไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ แต่ยังไม่มีไฟ daylight มาให้นะคะสำหรับตัว S นะคะ ถัดลงมาค่ะ จะมีช่องของไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับเพิ่มไฟตัดหมอกได้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มได้เลยค่ะ ออกมาด้านข้างนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวด้านข้างรถนะคะ จะอยู่ที่แก้มของรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่แก้มนะคะ ตัวเล็กๆนะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ Space Cab แบบนี้ค่ะ จุดสังเกตของตัว S นะคะ มาดูข้างในกันค่ะ ข้างในตัวนี้นะคะ Space Cab S จะเป็นแคปเปิดได้นะคะ ขนาดแคปจะกว้างมากประมาณนี้เลยค่ะ ลูกค้าหลายๆคนนะคะ ไม่เคยเห็นว่าข้างในกว้างประมาณไหน ให้ดูกันเลยว่ากว้าง กว้างมากๆเลยค่ะ ตรงคอนโทรลนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเสียงแบบวิทยุดินเดียวค่ะ สามารถต่อสาย AUX ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ ตัวนี้จะมีเกียร์ทั้งหมด 6 เกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ manual นะคะ ส่วนตัว S จะมีเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันด้านหลังกันค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะปุ่มไฟเลี้ยวของตัว S นะคะ ก็จะมีความใกล้เคียงกับตัวท็อปรุ่นพี่มากๆเลย ก็จะมีความคล้ายกันมากๆนะคะ เหมือนกันเลย จะดูเท่ไม่แพ้กันเลยนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ จะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะ ตัวนี้ตรงมือจับจะเป็นสีดำนะคะ ไฮไลท์สำคัญเลย เดี๋ยวฝ้ายมาพามาดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็ก 18 นิ้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกล้อแม็กลายเวลนะคะ เวลก้านตรงนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ดุมนะคะน็อตสีตรงนี้ค่ะ ฝาครอบสามารถเลือกสีได้ด้วยเลย ลูกค้าสามารถเลือกเองได้เลยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลย 275 40 R18 หมายความว่าขนาดยางอยู่ที่ 40 นะคะ ตัวนี้นะ ไม่กว้างไม่ล้นจนเกินไปนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ สเต็ปการโหลดค่ะ คันนี้ก็จะอยู่ที่หน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้วนะคะมาดูด้านหน้าเลยชัดๆ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย สำหรับใครนะคะที่สนใจทรงนี้นะคะก็คือจะเป็นหน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้วเหมือนที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ วัยรุ่นสายซิ่งหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ชอบโหลดประมาณนี้นะคะ สเต็ปการโหลดสามารถถามเซลล์ฝ้ายได้นะคะ หรือว่าท่านใดสนใจนะคะเซลล์ฝ้ายจะฝากเพจไว้นิดนึงค่ะ เพจเซลล์ฝ้ายนะคะ เซลล์ฝ้ายอีซูซุหาดใหญ่นะคะ เบอร์โทรค่ะ 0924547932 นะคะ ถ้ายังไงนะคะเซลล์ฝ้ายจะมารีวิวให้ดูอีกว่าเป็นรุ่นไหนต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ